สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Mystery Stories กันอีกแล้วนะคะ ในประวัติศาสตร์ มีฆาตกรต่อเนื่องหลายราย หากแต่รายที่ดูแล้วหนักหนาที่สุด และกลายเป็นต้นแบบของภาพยนตร์สยองขวัญหลายๆเรื่อง นั่นคือ Ed Gein Ed Gein เกิดที่วิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก โดยในช่วงวัยเด็ก เขาเป็นเด็กขี้อาย หากแต่เพื่อนในวัยประถม ได้เคยให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่า เขาเป็นคนแปลก บางทีอยู่ๆก็จะหัวเราะออกมาเอง โดยไม่มีสาเหตุ แม่ของเกณฑ์นั้น เป็นคนที่ดุและเข้มงวดมาก มักจะลงโทษเขาเป็นประจำ แม้แต่การมีเพื่อน ก็เป็นสิ่งที่ผู้เป็นแม่นั้นห้าม ทำให้ในวัยเด็ก เขาเป็นเด็กที่โดดเดี่ยว นอกจากจะตัดขาดลูกตัวเองจากสังคมแล้ว แม่ของเกณฑ์ยังจำกัดบริเวณ ให้เกณฑ์และน้องชายอยู่แต่ในบริเวณบ้านในไร่ แม่ของเกณฑ์มักจะอ่านคัมภีร์ไบเบิลให้ลูกฟัง และสอนลูกว่า โลกนี้เต็มไปด้วยปีศาจ สตรีทุกคนคือโสเภณี การดื่มเหล้าและทำผิดศีลธรรมคือเครื่องมือของปีศาจ วันหนึ่ง เมื่อเกณฑ์อายุ สามสิบแปด ปี และได้ทำงานในไร่ของที่บ้านกับน้องชาย เขาและน้องกำลังเผาวัชพืช แต่ก็ไม่สามารถควบคุมไฟได้ ทำให้ไฟไหม้บริเวณบ้าน จนรถดับเพลิงต้องมาควบคุมเพลิง ภายหลังจากไฟดับ เกณฑ์ก็ได้ให้การว่าน้องชายของเขาหายตัวไป ก่อนที่ในคืนนั้น จะพบร่างของน้องชายอยู่ในบึงน้ำ เสียชีวิตจากการสำลักควัน ในนาทีแรก ทุกคนก็คิดว่าคงเป็นเพราะไฟไหม้ แต่ทางการก็พบในภายหลังว่า น้องชายนั้นเสียชีวิตก่อนที่จะไฟไหม้แล้ว อีกทั้งยังมีรอยช้ำที่ศีรษะ ทางการสงสัยว่านี่เป็นฝีมือของเกณฑ์ หากแต่ก็ไม่มีหลักฐานเอาผิด เกณฑ์จึงรอดตัว ภายหลังจากน้องชายเสียชีวิต และตามมาด้วยแม่ของเขาในอีกไม่กี่ปีต่อมา เกณฑ์ก็ได้ปรับปรุงบ้านในไร่ สลับสับเปลี่ยนและจัดบ้านใหม่หมดในช่วงนี้เอง เกณฑ์เริ่มจะสนใจในเรื่องราวของนาซีและการกินเนื้อคน หากแต่เกณฑ์ก็ไม่เคยเผยความสนใจให้ใครรู้ ก่อนที่เรื่องราวน่าสยองจะเริ่มต้นขึ้น เดือนพฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ห้าสิบเจ็ด เจ้าของร้านขายอุปกรณ์ในท้องถิ่นก็ได้หายตัวไป หญิงเจ้าของร้านมีชื่อว่าเบอร์นิส วอร์เดน ได้หายตัวไป โดยลูกชายของเธอซึ่งเป็นนายอำเภอ ได้พบว่าแม่ของตนหายตัวไป และพบเห็นรอยเลือดบนพื้นของร้าน จึงแจ้งตำรวจ จากการสอบสวน พบว่าเกณฑ์ได้มาที่ร้านนี้เมื่อคืนก่อน และบอกว่าจะกลับมาใหม่ในวันรุ่งขึ้น ซึ่งเกณฑ์ก็เป็นคนสุดท้ายที่มาซื้อของที่ร้าน เมื่อเป็นอย่างนี้ ตำรวจจึงมุ่งไปยังบ้านของเกณฑ์เพื่อตรวจค้น และสิ่งที่ตำรวจพบก็คือ หน้ากากที่ทำจากผิวหน้ามนุษย์ และเข็มขัดที่ทำจากหัวนม เหล่านี้เป็นต้น มีการพบร่างของวอร์เดนถูกหั่นเป็นชิ้นๆ หัวถูกแขวนไว้กับกระสอบ หัวใจก็ถูกนำมาใส่ในถุงพลาสติก และแขวนไว้กับเตาผิง เป็นที่สยดสยองแก่ผู้พบเห็น เกณฑ์ได้ให้ปากคำว่า เขาได้แอบไปขุดหลุมศพมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ครั้ง และขณะที่ทำนั้น สติของเขาก็ไม่สมบูรณ์ เกณฑ์ยังเผยความวิกลจริตออกมาอีกว่า ภายหลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิต เขาก็เริ่มจะสร้างชุดสตรีขึ้นมา เพื่อที่ตนเองจะได้เป็นแม่ ได้เข้าไปอยู่ในผิวหนังของแม่ แต่ถึงแม้จะพบชิ้นส่วนมนุษย์เป็นจำนวนมากในบ้านของเกณฑ์ แต่เกณฑ์ก็ต้องถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเพียงรายเดียว นั่นคือการฆาตกรรมวอร์เดน เจ้าของร้านขายอุปกรณ์ จากการพิจารณาคดี ศาลได้ตัดสินว่าเกณฑ์ไม่มีความผิด เนื่องจากความวิกลจริต และให้ส่งตัวเกณฑ์ไปยังสถาบันจิตเวช ซึ่งเกณฑ์ก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นจิตเภท เกณฑ์ใช้เวลาทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ในสถาบันจิตเวช และเสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เรื่องราวของเกณฑ์ได้เป็นต้นแบบให้ภาพยนตร์สยองขวัญหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Psycho Silence of the Lambs และ The Texas Chainsaw Massacre สำหรับใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mystery Story ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ